พระนารายณ์อวตารแห่งจักรวาลผู้ปกป้องโลกจากหายนะ ใครคือพระนารายณ์ พระนารายณ์หรือที่รู้จักในฐานะผู้พิทักษ์แห่งตรีมูรติ เป็นหนึ่งในสามมหาเทพของศาสนาฮินดู ทรงเป็นผู้รักษาสมดุลของจักรวาล เมื่อใดที่ความชั่วร้ายครองโลก พระองค์จะอวตารลงมาเพื่อปราบมารและฟื้นฟูธรรมะ อวตาร10 ปาง ตำนานที่ต้องรู้ พระนารายณ์ไม่ได้อยู่แค่บนสวรรค์ แต่ทรงอวตารลงมาในหลายยุคเพื่อช่วยเหลือมนุษย์ตั้งแต่พระรามในมหากาพย์รามายณะ พระกฤษณะผู้แสดงธรรมในภควัทคีตา ไปจนถึงกัลกิอวตารที่จะมาปราบยุคมืดในอนาคต ทำไมผู้คนถึงศรัทธาพระองค์ เพราะพระนารายณ์ทรงเป็นผู้ช่วยเหลือและผู้ปกป้อง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ไหน การสวดบูชาพระองค์เชื่อกันว่าจะช่วยให้พ้นจากเคราะห์กรรมและพบแสงสว่างในชีวิต สักการะพระนารายณ์ที่ไหนในไทย ลองไปที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดพระแก้ว หรือวัดเทพมนเทียนที่มีเทวรูปพระนารายณ์ให้สักการะ คุณเคยสัมผัสพลังศรัทธาของพระนารายณ์ไหม เรื่องราวของพระองค์อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณตลอดไป